การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยา ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านน้องสโหน หมู่ สาม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คน บริหารงานโดยนายปุณรัตน์ ธำรงพัฒนารักษ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวมาริสาเสริมศรี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยาได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนดังนี้ เตรียมความพร้อมตามมาตรการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูได้ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ เตรียมสื่อการสอนแต่ละรายวิชา ให้สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน การดำเนินงานตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยาได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการเรียนรู้ เพื่อการอยู่ร่วมกันให้เกิดประโยชน์และเป็นสุข การจัดการเรียนการสอนจะใช้กระบวนการ Active Learning โดยจะยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ครูได้จัดทำห้องเรียนออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย โรงเรียนปฏิบัติตามนโยบายโครงการสุขาดีมีความสุข โดยใช้หลัก ห้า ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม และแห้งหอม รักษาสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียนให้พร้อมใช้งานเสมอ สวัสดีค่ะ